สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนยามค่ำคืน วันนี้ถ่ายตอนกลางคืน วันนี้ถ่ายตอนกลางคืน เป็นเวลาห้าทุ่มกว่าๆห้าทุ่มครึ่ง อีกหน่อยก็เที่ยงคืน เป็นเวลาที่ บางครั้งก็น่ากลัว บางครั้งก็ง่วงนอน แต่วันนี้ ไม่ได้มาเล่าเรื่อง ลี้ลับหรือว่าเรื่องวิญญาณใดๆทั้งสิ้น แค่วิวมันได้ วันนี้ มีน้องๆขอ ให้ใช้ตัว แคะหูที่เป็นไม้ แยกออกมาเป็นคลิปเดียวนะครับ ก็ เคยรับปากไว้ท่านนั่นแหละ แต่ยังไม่ทำให้ จริงๆมีน้องขอคลิปหลายคลิปนะ แต่ว่า ยัง ไม่ได้ทำให้นะ ยังไม่ได้ทำให้ตั้งหลายคนนะครับ ขอซ่อมได้นะ แต่บางทีผมก็ ยังทำให้ไม่ได้บางทีก็ลืม อย่างมีคนขอคลิป เล่าประสบการณ์หรือว่าเล่าเรื่องในวัยเด็ก มีนะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ สำคัญอะไรแต่จะเป็นเรื่องของ ตอนเด็กๆนะว่าเราคิดอะไรอยู่ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง หรือจะฟังตอนนี้ดี จริงๆมัน มีเรื่องราวไม่เยอะหรอก เด็กสมัยยุค ยุคเก้าสิบเนาะ เรียกตัวเองว่ายุคเก้าสิบได้หรือเปล่า น่าจะได้ ตอนนั้น ไม่มีโทรศัพท์ ตอนผมยังเด็กนะ ไม่มีทีวี ไม่มีแม้แต่ไฟฟ้า ชีวิตในตอนเด็กนั้นส่วนมากจะอยู่ที่ทุ่งนามากกว่า อยู่ที่บ้านนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้พ่อกับแม่ถ้าถึงเวลาฤดูการทำนาก็จะไปนอนที่นา นอนที่เถียงนานะครับ ก็ต้องไปทั้งครอบครัวเลยนะครับ ตอนนั้นนี่มีแค่ผมกับพ่อแม่สามคน ส่วน ส่วนพี่ชายกับพี่สาวอื่น ส่วนพี่ชายกับพี่สาวคนอื่นๆอยู่ที่กรุงเทพหมดเลยนะครับ ตอนที่ผมจำได้นะ ต้องบอกก่อนว่าตัวผมเองนี่เป็นคนที่ จำ เรื่อง ราวต่างๆไม่ค่อยได้เท่าไหร่ จำได้เป็นบางเรื่อง จำได้ไม่เยอะ เหมือนคนสมองไม่ดีนะ เอาเป็นว่าเรื่องราวของเด็กยุคนั้นเนี่ย ก็คือ ทำบะทำอ่าไม่ใช่ไปเรียนเนาะไปเรียนก็กลับบ้าน ก็ก็มีแค่เนี้ย ไม่ได้มีมือถือ ทีวีมีไม่แค่ไม่กี่บ้านนะครับ มีไม่กี่หลังนะครับตอนนั้น ส่วนมากก็เล่นกับเพื่อนๆมากกว่าจะเล่นกับมือถือนะครับ ซึ่งต่างจากยุคปัจจุบันมากเลยนะครับ ตอนเด็กๆนี่ผมเป็นคนที่ เป็นคนชอบฟังเพลง ผมเป็นคนชอบฟังเพลง แล้วก็ เป็นคนที่ติดวิทยุมาตั้งแต่เด็กๆเมื่อก่อนวิทยุที่ฟังเป็นวิทยุ เอ เอ็ม นะครับไม่ใช่ เอฟ เอ็ม วิทยุ เอ เอ็ม ธรรมดา ซึ่งมันไม่ค่อยมีเพลงเท่าไหร่หรอก แต่เราก็ชอบฟังกันเนาะ แล้ว แล้วแม่ของผมเนี่ย แม่เป็นคนที่ชอบซ่อม ชอบซ่อมวิทยุ ซ่อมอะไรต่างๆเขาเป็นคนชอบซ่อมซ่อมมั่วๆนะคุณ ไม่ได้มีหลักการอะไรหรอก แต่มันก็ใช้ได้นะเวลาวิทยุสายขาดหรือว่าโดนแมลงสาบหรือว่าหนูกัดขาดอย่างเงี้ย เขาก็สามารถต่อมาได้ต่อให้มันดังได้ ซึ่งผมเองก็ก็ดูแม่ตั้งแต่เด็กๆดูแม่ซ่อมวิทยุดูแม่ซ่อมอะไรที่มัน เครื่องในบ้านที่มันพังนะ ก็เลยจำมา จนถึงทุกวันเนี่ย แล้ว อ่ะ เราจะเริ่มยังไงดีเนาะ ก็คือ แม่เป็นคนชอบซ่อมวิทยุใช่ไหมซ่อมเองอะซ่อมมั่วๆนะถ้ามันไม่หนักเกินก็ซ่อมเองได้ แล้วก็แล้วก็ซ่อมตามเขาจนมาถึงทุกวันเนี่ย อะไรที่มันพังอยู่ของเครื่องใช้แล้วก็ซ่อมเองได้ เรื่องวัยเด็ก เรื่องที่ตอนวัยเด็กเนี่ย ผมกับแม่จะไป แย่ไข่มดแดง เป็นอาชีพรองเลยนะ เพราะว่า แย่ไข่มดแดงเนี่ย มันส่งผมเรียนจนถึงจบม หกเลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย ไม่ได้เรียนฟรีนะครับ ต้องเสียค่าหนังสือ ต้องมีการจ่ายค่าหนังสือแต่ละเทอมแต่ละเทอมแต่ละเทอม ก็ได้เงินจากการขาย ไข่มดแดงเนาะ เวลาไปแย่ไข่มดแดงกับแม่ตามหรือว่าตาม เวลาไปแย่ไข่มดแดงกับแม่ตามทุ่งนาตามที่ต่างๆเนี่ย ผมเองจะเป็นคนที่ชอบ ชอบไปดูบนเถียงนาเนาะ ว่ามันมีวิทยุที่มันพังๆว่ามันดูมีวิทยุที่มันพังๆหรือเปล่า เพราะว่าตอนนั้นนี่มีแต่วิทยุ เอ เอ็ม ไม่มี เอฟ เอ็ม นะ ก็ก็คิดเด็กๆอะเนาะ คือเราอยากจะเจอวิทยุที่มันที่มันเสียที่เขาทิ้งแล้วอะ ที่เขาทิ้งไว้ตามทุ่งนา เพื่อที่เราจะมาซ่อมเนาะ แต่ก็ไม่มีหรอกทุกคน มันมีมีก็มีแค่ทิ้งไว้หรอก นั่นแหละ เป็นความทรงจำวัยเด็กที่จำได้นะครับ ก็ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งในวัยเด็กนี่ผมเป็นคนที่กลัว กลัวเสียงฟ้าร้อง เป็นคนที่กลัวเสียงฟ้าร้องมาก เวลาฟ้าร้องหรือว่าฟ้าแลบอะไรต่างๆเนี่ย จะกลัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือว่าที่โรงเรียนนะครับ เวลา เวลาผมเจอไอเนี้ย ทุกคนเห็นไหม ที่มันเงาเงาบนหัวดินสอเนี่ย ไม่ว่าที่บ้านที่ถนนหรือว่าที่ไหนก็ช่างเวลาฝนตกถ้าผมเจอ ผมจะเอาดินกลบทันทีเลย เพราะว่าผมมีความเชื่อส่วนตัวตั้งแต่เด็กๆแล้วว่า ฟ้ามันแลบมันผ่าเนี่ยเพราะไอ้ตัวเนี้ย จริงๆนะอันนี้ผมไม่เคยบอกใคร ไม่รู้ว่าเพื่อนสมัยเรียนจะสังเกตหรือเปล่าเวลาฝนตกฟ้าร้องเนี่ยผมจะชอบเดินไปตามพื้นดินนะเนาะถ้าเห็นไอ้ตัวเนี้ยร่วงอยู่ผมจะเอาดินกลบไว้ กลัวฟ้าผ่า ตลกเลยตลกตัวเองมากเลยนะ ไม่ใช่แค่ดินสอนะไม่ใช่แค่หัวดินสออะไรที่มันเงาเงาอ่ะ ผมจะเป็นคนที่เอาปิดปิดไปก่อนเลยนะครับ แม้กระทั่งกระจกรถมอเตอร์ไซค์ ทุกวันนี้ก็ยังระแวงอยู่เวลาขี่ไปเวลาขับไปเวลาฝนตกฟ้าร้องเนี่ย จะกลัวมากเลย นั่น นั่นก็คือสิ่งสิ่งที่กลัวที่สุดในวัยเด็กแล้วก็ ที่ที่ลองมาจากเรื่องผีเนาะ ก็คือกลัวเสียงฟ้าร้องเสียงลมอะไรต่างๆนี่กลัวกลัวหมดเลยนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังไม่หายกลัวก็ยังกลัวเหมือนเดิมนะครับไม่ลดลงเลยนะครับ แล้วก็ความทรงจำตอน ตอนมัธยมต้นนะ ผมเป็นคนที่จำอะไรไม่ค่อยได้หรอก ช่วงตอนเด็กๆเนี่ย จำได้ไม่เยอะ ปห้าปหกนี่จำไม่ได้เลยว่าตัวเองเคย เคยเล่นอะไรหรือว่าทำอะไรตอนนั้นคือมันมันจำไม่ได้มันลืมหมดเลยนะคน ตอนช่วงที่อยู่มสาม ด้วยความตัวเองเป็นคนที่ ที่ดูแม่ซ่อมวิทยุมาเยอะนะครับ ก็เลย ไปกับเพื่อน ไปไปร้านอ่า เป็นร้านที่เขาขายของเก่าอะ ขายของเก่ามันจะมีพวกอ่าพวกเทปคาสเซ็ตพวก วิทยุอันที่มันพังๆแล้วนะเราก็ไปซื้อเขามา ยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาท ไม่เกินห้าสิบบาทอะนะ ไปซื้อเขามามาซ่อมเอง มันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ไปกับเพื่อน เพื่อนลูกพี่ลูกน้องกันข้างบ้านนะครับ ไปซื้อของเก่าพวกวิทยุพวกเครื่องเสียงพวกอะไรต่างๆเนี่ยมาซ่อมเองมันก็มี มันก็มีซ่อมได้บ้างซ่อมไม่ได้บ้างแต่ส่วนมากจะซ่อมได้นะครับ ผมเคยซ่อมได้ตัวหนึ่งเป็นสองลำโพงเป็นเทปคาสเซ็ตสองลำโพงดีใจมากฟังทั้งวันเลยนะครับ ก็ นั่นแหละตอนนั้นนะ เป็น เป็นกิจกรรมที่ที่จำได้อะเนาะตอนตอนเรียนอยู่มต้นอะเนาะ ยุคนั้นมันไม่มีมือถือนะคน มันไม่มีมือถือ มันมีแต่ว่ามีน้อยมีส่วนน้อย มีเฉพาะรุ่นที่เขาเอาไว้โทรนะครับ แล้วก็เข้าสู่ยุคที่เริ่มมีซีดีขึ้นมา พอเข้ายุคที่มีซีดี การที่เราฟังวิทยุมันก็เริ่ม เริ่มลดน้อยลงนะครับ เปลี่ยนจากฟังวิทยุ มาฟังแผ่นซีดี ซื้อแผ่นซีดีมาเยอะมากเลย ผมเป็นคนที่ชอบฟังเพลงของของ ของจินตลาข ของพวกนี้ลูกทุ่งหมอลำ เยอะอยู่ เป็นซีดีอยู่บนยังยังเต็มเลย ไม่กล้ามาให้ดูกลัวติดลิขสิทธิ์ มันมีฝุ่นด้วยทุกคน ฝุ่นเต็มหมดเลย อยู่หลังตู้เสื้อผ้าครับ พอพอจบยุคซีดีเสร็จ มันก็เข้าสู่ยุคของ เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สาม พอถึงยุคของ เอ็ม พี สาม ใช่ไหม แล้วก็เริ่ม เริ่มมีมือถือแล้ว เริ่มมีมือถือขึ้นมาตอนที่ทำงานนะครับ ซึ่งตอนนั้นนี่ เครื่อง เครื่องซีดีเครื่องแรกที่ผมทำเอ้ยที่ที่ที่ได้นะที่ซื้อมาเนี่ย เป็นเงินที่เก็บจากไปทำงานเก็บเก็บเงาะ เก็บเงาะที่จังหวัดอะไรเนาะจำไม่ได้แล้ว ปาจีหรืออะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้แล้ว ได้เงินประมาณสี่พันมั้งกลับมาบ้านก็ซื้อ ซื้อเครื่องเล่นซีดีมาเครื่องหนึ่ง เป็นเครื่องเล่นดีวีดีเอ้ยเป็นเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น วิดีโอซีดีนะไม่ใช่ซีดีธรรมดานะ เมื่อก่อนนี่ซื้อเฉพาะเป็นซีดีคาราโอเกะ ซื้อมาเพียบเลยเป็นคาราโอเกะหมดเลยนะครับแต่ก่อน ซื้อมาฟังหมดเลยจินตลา ผมเป็นคนชอบฟังจินตลานะ ชอบมากเลยทุกวันนี้ยังฟังอยู่เลย แล้วก็ ก็มีน้อง ถามเข้ามาว่า ตอนเด็กๆนี่พ่อกับแม่สอนยังไงหรือว่าในการใช้ชีวิต หรือว่าทัศนคติอะไรในงานต่างๆกันนะ เอาจริงๆเอาจริงๆพี่เป็นคนที่ ไม่ค่อยโดนแม่ดุ ไม่เคยโดนแม่ตีเลยนะครับทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะพี่เป็นคนที่ ที่เงียบๆไม่ดื้อไม่ซน ท่านก็เลยไม่รู้จะดุทำไมนะไม่รู้จะตีทำไม แล้วก็ท่านก็ไม่ได้สอนอะไรมากมายนะครับ แล้วก็เราเราเราก็ดูดูพวกเขาเองนะ แม่กับพ่อไม่ค่อยทะเลาะกันนะครับ ตอนที่พ่อมีชีวิตอยู่พ่อไม่ค่อยทะเลาะกับแม่ เราไม่ค่อยได้เห็นภาพเหล่านั้นในครอบครัวของตัวพี่เองนะครับ พี่ก็เลยโตมาที่ ค่อนข้างมองโลกใน แง่ดีไว้ก่อนนะครับ ที่จริงมันไม่เกี่ยวกับที่คนสอนหรือพ่อแม่สอนมามันอยู่กับที่ตัวเราด้วยนะครับ บางครั้ง บางครั้ง มีคนสอนมากมาย แต่เราก็ ไม่ทำตามก็มีนะครับ มันขึ้นอยู่กับที่ตัวเราด้วยนะครับว่าเราจะ เลือกเลือกปฏิบัติในยังไง เลือกจะมองยังไงกับชีวิตเรานะครับ ไม่รู้จะเล่ายังไงเนาะ ก็ ทัศนคติอะเหรอ อยากให้มองกลางๆมองกลางๆเอาเนาะ มองกลางๆไม่ลบเกินไป ไม่บวกเกินไป มันน่าจะพอดีกับการใช้ชีวิตเรา เนาะ คิดว่าอย่างนั้น สำหรับใครที่ มองโลกในแง่ร้ายก็ ลองมองกลางๆดูนะครับ ลองให้มันมองเป็นความจริงมองกลางๆดู พยายามนึกอยู่ว่าเรื่องวัยเด็กมีอะไรน่าเล่าให้สนุกสนุกฟังไหม นึกไม่ออก เป็นคนเพื่อนไม่เยอะเนาะก็เลยไม่มี ไม่มีเรื่องเล่าอะไรมากมายเท่าไหร่ สำหรับคนที่ เพื่อนไม่เยอะ น่าจะเข้าใจดี ทำไมฝั่งนี้ฝั่งนี้หน้าขาว ฝั่งนี้หน้ามืดทุกคลิปเลยนะ วันนี้จิ้งหรีดร้อง ร้องดังเป็นพักๆ สำหรับเรื่องเล่าในวัยเด็ก มันมีแค่นั้นแหละทุกคนนึกแล้วนึกไม่ออก สรุปเลยก็คือเป็นคน สรุปกัน สรุปเลยก็คือตอนเด็กเนี่ยเป็นคนที่ชอบฟังเพลง เป็นคนชอบฟัง เพลง ชอบซ่อม ชอบซ่อมวิทยุซ่อมเครื่องเสียง ที่มันเล็กๆน้อยๆของตัวเองนะที่มันไม่พังเยอะ กลัวกลัวเสียงฟ้าร้อง ตอนเด็กเห็นอันนี้ไม่ได้อันเนี้ย เห็นไหมเนี่ยที่มันเงาเงาเงา ไม่ได้ต้องเอาดินกลบนะครับเดี๋ยวฟ้าผ่าเอา เป็นความคิดตอนเด็กๆตอนโตหายยังไม่หาย เจออะไรเงาๆก็ยังยัง ก็ยังปิดปิดไว้อยู่ บางครั้งเห็นแม่ใส่ต่างหูหรือว่าอะไรที่มันเงาๆก็ต้องก็ถอดออกเวลาฝนตกฟ้าร้อง แล้ว ส่วนที่ชอบที่สุด ตอนเด็กกับตอนโตเนี่ย ก็น่าจะเป็นการซ่อม ซ่อมมากกว่า ผมอยากให้ทุกคนดูอะไร อะไรที่มัน ที่มันเป็นเครื่องมือของผมอะ ยังมีอยู่ลิ้นชักในตู้เยอะเลยนะครับ แอบทิ้งไปส่วนหนึ่งแล้วยังเสียดายอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวว่างๆจะถ่ายรีวิวให้ดูจะมีของแผ่นซีดีนะเป็นของสะสมแล้วก็ อันนะ อะไรอะไรอะไรซ่อม พวก มันมีอะไรเยอะนะ ไม่มีพวกสายไฟพวกสายไฟพวกอะไร อะไรเกี่ยวของวิทยุหรือว่าของมือถือพวกหูพวกหูฟังขาดๆเนี่ย จะเก็บไว้เยอะเลยนะครับ มีใครอยากดูไหม มันไม่ด่าลูกหรอกแต่ว่าผมผมเก็บไว้ สะสมไม่เหมือนชาวบ้านเขาเนาะ สะสมอะไรก็ไม่รู้สะสมสายไฟเก่าๆ ผมเคยเอาทิ้งละรอบหนึ่งถุงหนึ่งอะ ผมนึกเสียดายเพราะมาอะไรซ่อมไม่มี ผมว่ามันจะอยู่ตรงนั้นที่เอาทิ้งแน่ๆเลยนะครับ ก็เลยไม่ทิ้งเลยนะครับบางทีหูฟังเราขาด บางทีหูฟังเราขาดอย่างเงี้ย หูฟังขาดผมซ่อมได้นะ แค่เปลี่ยนสายก็ใส่ก็ใช้ได้เลยนะครับ อย่าง อย่างแม่ตัวเนี้ย แม่ตัวเนี้ย ไอ้สายเนี่ย มันขาดหลายรอบแล้วเพราะว่าผมแกะใส่ผักกีสังแล้วมันขาด ก็ต้องเชื่อมบัตรกีใส่ใหม่นะครับ ที่ที่บัตรกียังอยู่นะครับบัตรกีเริ่มพังแล้วจะได้ซื้อใหม่อยู่ ไอ้ตัวบัตรกีที่ เชื่อมตะกั่วเนี่ย ไปกรุงเทพผมก็ไปด้วยนะ พอกลับมาผมก็กลับมาด้วยตัวเดิมไม่แหละยังไม่ไปไหนเลย เป็น เป็น เป็นช่างพอกระเทิน เป็นช่างที่ไม่ได้เรียนมาเป็นช่างที่ซ่อมมัวๆซ่อมมัวๆแต่ว่า ใช้งานได้จริงนะจะบอกให้ อันนี้ไม่ไม่ได้คุยนะไม่ได้ขี้โม้ อ่ะเอาล่ะทุกคน สำหรับเรื่องราวต่างๆทั้งวัยเด็กแล้วก็สิ่งที่ชอบกับไม่ชอบ ก็มีประมาณนี้แหละ อาจจะพูดผิดพูดถูกพูดสลับวกไปวนมา เป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งอะเนาะก็เลยเรียบเรียงไม่ค่อยถูกอะไรนะครับ บางคนก็ฟังก็งงบางคนก็ฟังแล้วคงจะหลับนะ ก็เราไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ทำไปแล้วคือเรื่องอะไรเรื่องราวในวัยเด็กแล้วก็ แคะหูไม้ไปพร้อมกันเลยนะครับทั้งสองคลิปเลยนะครับ แล้วก็ใครที่ขอคลิปตัดผมเนี่ย ก่อนก่อนหน้าที่จะถ่ายคลิปเนี่ยทำตัดผมไปแล้วนะครับ สำหรับใครที่ขอคลิปแล้วยังไม่ทำให้ก็ขอมาเรื่อยๆนะบางทีพี่ก็ลืม ไม่ใช่บางทีตลอดเลยนะครับเป็นคนที่ลืมเก่ง ความจำไม่ค่อยดีนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน จริงๆนะก็ขอเสียงมือนะ เราลาไปกับเสียงมือนะกัน Hands up บ๊ายบาย บ๊ายบาย